โอ้โห ไอ้เหี้ย แบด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 ตัวเหี้ยอะไรแบดแบดนั่นคือมึงแบดแบดแบดทางตันแบดแบด ทุกคนรู้เลยไหมครับ การที่ผมมันจะกลับมาเล่นเกมเดิมเนี่ย คือแบบ มันแบบมีโอกาสที่แบบ น้ำท่วม ดินถล่ม ฟ้าผ่า สึนามิ ภูเขาไฟระเบิด เมื่อแบบอำนาจของคินอะ อำนาจของ Willtheking อะ กลับมาเล่นเกมใหม่อีกทีนึงอะ คือแบบมันแบบ
พี่หมูโว้ย
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยไม่ใช่เรื่องเดี๋ยวอย่าให้เจอตัวคนเมื่อกี้อย่าให้เจอ
มาเด้
อ่ะ เอาอีกอันหนึ่ง
Oh, dab on them. <laughs>
สวัสดีความชม Willtheking ครับผม วันนี้จะกลับเล่นเกมชื่อ Lisa The Painful เชิญเชิญเชิญเอาจริงๆผมรู้เกมแม่งจบไปแล้วแต่แม่งมีคนบอกว่าเกมยังไม่จบชิบหายกูต้องกลับมาเล่นอีก มา คือตอนเนี้ยเป้าหมายของเราคือต้องไปนี่เว้ยเราเนี่ยที่ผมไปอ่านมาใช่ไหมมันเป็นคล้าย DLC เราต้องกลับไปตรงจุดเริ่มต้นใช่ไหม แล้วเราเนี่ย เปิดมากูเจ็บเลย เราต้องกลับไปตรงเป็นเขาเรียกว่าเป็น กองไฟสักกองหนึ่งกองไฟเพราะว่าเหมือนกันเป็นกองไฟสักกองใช่ไหมซึ่งกองเนี้ยเราสามารถไม่นอนใช่ไหมทีเนี้ยแบทจะมีฝันร้าย เป็นเรื่อง แล้วไม่รู้ฝันร้ายคืออะไรผมรู้แค่ว่าเป็นฝันร้ายใช่ไหมว่าเราต้องกลับไปที่นั่นก่อนอ่ะเอาง่ายคืออ่ะ time lapse ไปเลย เอาละถึงแล้วมา กูพร้อมแล้ว นอนที่นี่ใช่อันนั้นกู save ก่อนกู save ก่อนไม่อย่า save ก่อน save ก่อน save ก่อนเลยเดี๋ยวตายแล้วไปเรื่องกูต้องเดินมาใหม่ มา เอา
ฮะ
ได้ยังวะ กว่าจะได้เอาชิบหายไหมกูเดินมั่วตั้งนานโอเคได้ละ กูทำไงอะมาหลอน จักรยานขี่ไม่ได้ ฮิวะ จิโบริเกปุบัคคเดบะคาโบกิบะคาโบ จิโบบะบุยบับยิบบับ ภาษาเฮีย เฮ้ย แม่งมืดหมดเลย มา เอาเรื่องละ อันตรายไปเนี่ย อ้าวใจดีเนี่ย อ่ะเฮียหลอกกู แนวโอ้โหมาโหดเว้ย ไปบอลกูไปเลย เอาตายเลยจะโหดไอ้เหี้ย มีแค่เนี้ย ต้องเดินกลับอีกโอ้ ลิซ่า กูทำไงอะ เฮ้ย เฮ้ยกูเอากูขอโทษ ลิซ่า ให้กูปีนขึ้นไปหามึงเหรอกูทำไงอะ เอ้า ให้กูฆ่าตัวตายเหรอฆ่าตัวตายเหรอจริงไหมไม่มีแค่ทางเดียวอะ เนี่ยว่าละ ไม่ตื่น โอเค เอาสัตว์เป็นลูปไปแล้วเหรอ เอ้ามันเป็นลูป ชิบหายแล้วแล้วกูโง่เรื่องเกม puzzle ด้วย นอนอีกทีเหรอนอนไม่ได้ ทางซ้ายไม่ได้ทางซ้ายเป็นลูป กูเจ็บด้วยขนาดกูฝันนะนะ มึง เห็น ฉัน ไม่กูไม่เห็นมึง มันกูจะต้องเห็นแล้วทางนั้นอะ ไหนวะ คุณ เห็นปะ ทำ คุณเห็นฉันทำ you can อะไร ทำอะไร ไม่ คุณสามารถโอเคคุณสามารถ เห็น ฉัน ไม่ ใครวะ ให้กูทำเหี้ยอะไรอ่ะ คุณสามารถเห็นฉันไหม ไม่กูไม่สามารถเห็นมึงได้ เป็นแค่หัวโล้นของกูเนี่ยที่หาย เสียงเด็กอุ้ยฝนตกมาใหม่ ฉัน เอากูกลับมาทางเดิมไปไหน เห็น คุณ สามารถ มันเป็นรูปเหรอ กูต้องฆ่าตัวตายแน่ๆกูดูทรงแล้วอ่ะตก ไม่ได้เนี่ย ไม่ได้ด้วยเสียงเด็กอะแต่เด็กไปตอนนี้ก็กลับมาที่เดิม กลับไม่ได้ คุณสามารถเห็นชั้นได้เหมือนเห็นต้นไม้อะข้างบน ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ต้องทำเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ชื่อเหี้ยบัดดี้ บัดดี้เป็นไร เอ้า ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ จอยแม่งเต็มเลย คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับพูดภาษาไทยได้ไหมพูดไทยได้ปะ ไม่น่าได้วะเหี้ย แม่งนั่งทุบจอยน่ะ โอ้โห นี่มึงเล่นกล้ามเหรอเนี่ยหรือไหล่มึงใหญ่ยังคืออะไร เอาต้นไม้บัดทีเนี่ย จิบหายแล้วประตูลึกลับ เนี่ยไบโอไมค้าไว้ไหนเนี่ยไบโอไม่เหี้ยนั่นน่ะวอลเล่นอ่ะ เป็นเรื่องทางตันแล้วกูลงมานานได้ไงประเด็นอ่ะอ๋อนี่ เฮ้ยสั่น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  อ๋อใครเขาตดเนี่ยยังมึงดูเสียงข้างหลังดิ โลกสั่นเลยมึงโหดเกินเนี่ยคืออะไร อ๋อมันคือปีศาจคำรามเหรอเนี่ย ข้างๆเนี่ย เอาทางใหม่ทางใหม่ แล้วแม่งมืดมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ประตู เพลงดับ ไอ้ ลันโด ลันโดไปหาผู้หญิง บัดดี้ เราไม่ทำลันโดไม่ทำอะไรลันโด อ้าวเพราะ เชี่ย พ่อเราเห็นลิซ่าผูกคอ คืออะไร Easter egg เหรอพ่อเราเป็นคนฆ่าลิซ่า แบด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 ตัวเฮียอะไรแบดแบดนั่นคือมึงแบดแบดแบดทางตันแบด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  ชิบหายละ กลับมาที่เดิม เฮียอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์เหมือนกูติดกันจุดเสือไอ้เฮียโอ้ ถวันนิ้วกลางมะเนี่ยชิบหายถวันหอคอยนานด้วยเอาอีกละ เพื่อนในนิ้วกลางกูไม่ออกเกมไหมนะ <laughs> นิ้วกลางก่อนเนี่ย หาผ่าด้วย เฮ้ยแสงเหรอ ทางออก ออกก็เร็วเกินอะกูไม่ได้คอนเทนต์อะเร็วก็ใจเย็นเลยเฮีย ไม่ถึง10 นาทีแล้วมั้งเนี่ย แล้วเด็กมันก็ <laughs> ตะโกนดังนะกูได้ยินตั้งแต่ข้างล่างยันข้างบนอะสุดยอดอะ เต็มที่เลยเอ้ยเริ่มมืดเริ่มมืดเริ่มมืด เมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ย ถ้ากูต้องลงมานะคือกูจะหัวร้อนมากเลยถ้ากูต้องลงอย่างเงี้ยแบบอย่างนั้นถ้ากูกระโดดลงมาได้ไหม กูลงมานานป่ะดูดิ ฮะ เอ้ากูกดลงแม่งเปลี่ยน เฮ้ย มาใหม่กูลงแม่งเปลี่ยนทาง ใช่ป่ะกดลงแล้วมันเปลี่ยนอะ เดี๋ยวกดลงคิดผิดปะเนี่ยมันต้องลงไอสัตว์ต้องลงตั้งนานกูว่ากดครึ่งเรื่อยๆเลย คืออะไร เงียบ ไม่ใครต่อยกู
ไอ้ขี้ขโมย
หยุดนะ หยุด
อีนางกะลี
ไม่เอากูหนักเลย โอ้โหโอ้โห อ๋อนี่ไม่นี่เนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ย save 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 ไม่ได้นะคืออะไร โอ้สู้กับ save อีกลำบากชิบหาย จะมาองมาแอบอะจะมาองมาแอบอะ แดกไฟพิการโลกันกูไปซะอุ้ยไอสัตว์นกตกกูได้เดี๋ยววะนกมีมือด้วยเหรอมีแค่ตีนไหมเหรอ
A few moments later.
เนี่ยตาย อ่ะนี่กูควรตายกูควรตายนี่ไงกูเปลืองฮิวหมดเลยเพื่ออีหยัง กูจะบ้าตายมันคือจุดเริ่มต้นนะคือมันคือจุดเริ่มต้นเลยกูจำได้ บ้านที่สี่ป่ะ เล่นๆอ่ะ จำได้เนี่ยมันที่สี่เนี่ยแม่งเดินเลยนี่ เพลงหลอน เอ้า ตัวเหี้ยอะไรมันน่ะ คืออะไรอ่ะหุ้ยเบอร์เซิร์ก คืออะไรอ่ะ แมงมุม จอย มันไม่ได้เตรียมของยิวเหี้ยอะไรมาเลยกูต้องสู้เหมือนเนี่ย ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้ เหมือนเดิมเป๊ะ ไม่พูดด้วย ไม่พูดด้วยทีนี้ ไปห้องลิซ่าไม่ได้กูจำได้ตรงนี้ห้องลิซ่า มันล็อกมาตลอด พ่อกูกับมันมินเนี่ยนหน่อยนะตัวเหี้ยน่ะ คุณ ให้กูไปหามึงเหรอ มึงโรคจิตมาก นี่อะไร เฮ้ย มานี่สิอย่าอายไปนะตอนนี้เนี่ยอย่าทำตัวอายไปสิเพื่อนชาย มานอน ฉันต้องบอกบางอย่างนะอ่าฮะ รอมึงบอกอยู่เนี่ย งั้นตอนนี้ก็เข้าใจแล้วล่ะคุณเอาไว้ให้เด็กต่อไป สมองเต็ม ไปด้วยเรื่องไร้สาระฉันรู้นะอยากจะทิ้งที่สกปรก มืดๆที่เราเรียกว่าบ้านที่นี่ไปน่ะไปเห็นโลก เจ้าเด็กหวัดดี น่ารัก มากๆน่ารักสามารถยืนด้วยตัวเองด้วยอยู่ดีๆโลกเนี่ยมันแย่ขึ้นเยอะเลยนะมากกว่าไอ้พวกคนที่บูลลี่คุณพวกนั้นน่ะ มันเป็นที่ที่เหี้ยมากเลยละ เจ้าเด็กที่โง่เอ้ยสุดนิ่มนวลตัวเล็ก คุณอาจจะถูกฉีก เป็นส่วนๆแขนแล้วก็ขาเหมือน เก็บดอกไม้ละ อุ้ย กูต่อยหน้ามันวะคืออะไร อันนี้กูพูดไอ้เหี้ยแกสุดน่ารังเกียจฉันน่ะถูกตลอด นั่นน่ะ โอ้ยมันแปลว่าเหี้ยอะไรวะ พวกอวดดีเอ้ย มึงจะไปรู้เหี้ยอะไรวะ อย่างเดียวที่ไอ้เหี้ยนั่นที่เป็นแค่เพียงเหมือนกระสอบทรายแก่ๆที่ถูกฉีกออกมาที่ทำน่ะ ก็มีแค่ เติมเต็มสมองไปด้วยความเหี้ยและความเพ้อฝันต่างๆเหี้ย คุณควรมีความกตัญญูมากกว่านี้นะการโตขึ้นแบบเร็วๆนะ เป็นผู้ใหญ่จริงๆละสำหรับคนที่อายุเท่าเธอนะ คุณ แล้วก็ น้องสาวของคุณนะ ขอบคุณมาก สำหรับฉัน ยังไปไม่ได้ ลิซ่า ไม่รักละ
แบดลี่ เด็กน้อยของฉัน
โอ้โห ไอ้เหี้ย
แบดลี่ ดูสิคุณทำอะไรกับฉันไปนะ ดูสิคุณทำอะไรกับพ่อของตัวเองนะแบดลี่ คุณจะต้องถูกสั่งสอนละ เจ้าเด็กไร้ค่าเอ้ย นิ่มไปยังกระดูกนะฉันน่ะยังไม่ยอมแพ้นะ ฉันจะสอนคุณว่าอะไรถูกครั้งนี้นะ
แบดรวมปาร์ตี้ของเขาเพื่อการสู้สุดยากลำบาก โอ้โห เอ้ยมันหิวเลือด อันนึงโอ้โห เดี๋ยวกูเยี่ยวแตกกูขอไปเยี่ยวก่อนชิบหาย มาเยี่ยวเสร็จแล้วใครยังไม่เยี่ยวก็ไปเยี่ยวได้เมื่อกี้ผมบอกเลย โอเค ทำไมล่ะ กูเริ่มเลย ปาร์ตี้ของคุณข้าม ทะเลที่เป็นสีแดงเข้าไปสู่เนินใหญ่ มาร์ตี้นั้นเสกเงาแห่งเลือดของเขาเพื่อทำให้คุณเดินทางไปอย่างช้า ปาร์ตี้ของคุณกำลังเดินไปยังเท้าของภูเขา ถึงเนินนั้นและพยายาม ปีนขึ้นไปข้างบน มาร์ตี้ปล่อยพลังงานกาด ปาร์ตี้ของคุณน่ะกำลังใกล้ถึงจุดสูงสุดกันละ มาร์ตี้น่ะหิวสำหรับการถึงของคุณแล้ว โอ้โห หนวดมึงยาวเออสิวขึ้นเหรอคือเหี้ยอะไรอ่ะ
แบรดลีย์ คุณทำได้แล้วล่ะ ขอบคุณมากที่ พาพวกเขามาสู่ฉันนะเจ้าเด็กน้อย ฉันได้กลิ่นพวกเขามาตลอดแล้ว เพราะฉะนั้นฉันสามารถได้รับรสชาติเขาสักที คุณเห็นไหมล่ะ พวกเราทำเป็นทีวีได้นะ เหมือนพ่อลูกจริงเลยล่ะ เราเป็นอาร์มสตรองของจริงเลยล่ะ
ไม่
ทำไมคุณถึงอยากจะวิ่งจากสิ่งนั้นล่ะ
เพราะมึงโรคจิตไงแล้วมึงเป็นคนที่ข่มขืนน้องสาวตัวเองเอ้ยลูกสาวตัวเอง ซิสแตนด้วย เที่ยวตายเหรอมึงบ้าปะเนี่ย ตีไม่เข้าเลือดบ้า เลือด100,000เฮีย ตายเลย เจริญพรญาติโยม เฮียอะไรวะนะโอ้ ฮะ เบอร์ดี้ มันจับเบอร์ดี้กู ไม่ เบอร์ดี้ กูสู้ไงอะ จะสู้ไงตัวแบกกูไปแล้วว่า ตัวฮิวกูไปแล้ว จะสู้ยังไง เหมือนกูมาเพื่อตายตอนเนี้ย โอ้โหไม่ได้งานตัวกู เทอรี่ จะสู้กันได้ไงวันนี้ ใช่ละเจ้าเด็กน้อย คุณไม่มีทางทำอะไรชีวิตได้หรอก เจ้าเด็กไร้ประโยชน์เลย ไปห้องเธอไป <sighs> กูตื่นมาจากฝันร้ายเลย เอาจริงว่าเอาจริงว่าคือแบบ ตัวกูตายหมดแล้วอะ คือ เหลือแค่แบ๊กกับเนิน มีไอ โอ้เฮียเธอที่ตายแบ๊กไอ เนินคือเฮียอะไรกูลืมชื่อไปแล้ว แล้วก็เบอร์นี่นะครับผมเอาจริงคือไม่โคตรจะยากเลย คือผมอยากไปเล่นจอยฟูตอนนี้อยากเล่นลิซ่าจอยฟูแล้วถ้าทุกคนอยากกลับเล่นอันนี้จริงๆก็บอกผมได้ในคอมเมนต์นะครับผมแต่ถ้าคนไม่บอกกูก็ไม่กลับนะครับเพราะเกมแม่งยากที่หายนะครับผมงั้นก็ขอบคุณคนดูครับผมเจอกันตอนหน้าไม่ไหวจริงๆเจอกัน